เยนถูกทุบเทขายในวันนี้เนี่ยนะครับร่วงหนักถึงในรอบ สามสิบแปด ปี สามสิบ กว่าปี มันเกิดอะไรขึ้นกับเยนตอนนี้ยังคงอ่อนค่าต่อไปนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย เอส ซี บี เอ็กซ์ กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำระดับภูมิภาค สถานีบริการน้ำมัน พี ที
เยนถูกทุบเทขายในวันนี้เนี่ยนะครับร่วงหนักถึงในรอบ สามสิบแปด ปี สามสิบ กว่าปี มันเกิดอะไรขึ้นกับเยนตอนนี้ยังคงอ่อนค่าต่อไปนะครับ เยนเทียบดอลลาร์สหรัฐเป็นที่ทราบกันดีครับว่าในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นลงไปถึงระดับที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ ดอลลาร์สหรัฐนับเป็นค่าเงินเยนเทียบดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าที่สุดในรอบหนึ่งปีหรือตั้งแต่ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง นะฮะแต่ว่าแน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ ก็ยังไม่ต่ำสุดเพราะว่าต่ำสุดเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ตอนนั้น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ ต่อดอลลาร์สหรัฐเอาล่ะนี่คือทุกคนทราบดีครับว่าส่วนต่าง ช่องว่าง ความห่างระหว่างดอกเบี้ยอเมริกาสูงสุดในรอบ ยี่สิบสอง ปีกับดอกเบี้ยของญี่ปุ่นซึ่งเตี้ยต่ำติดดิ่งและติดลบเป็นประวัติการณ์มันห่างกันขนาดนี้ ประชุมกี่รอบกี่รอบของแบงก์ชาติญี่ปุ่นก็บอกว่าจะใช้ดอกเบี้ยต่ำเป็นประวัติศาสตร์ต่อไปไม่มีขึ้นแม้จะมีการปรับกลไกบางอย่างเกี่ยวกับผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของญี่ปุ่นก็ตามเพื่อเป็นการบอกว่าจะเริ่มขยับเป้าเงินเฟ้อให้มันเพิ่มขึ้น และการการส่งสัญญาณว่าในที่สุดหลังจากที่ใช้ดอกเบี้ยของญี่ปุ่นตึงต่ำมาเป็นเวลานานติดลบก็ได้เวลาน่าจะปรับขึ้นได้เพราะว่าเป้าเงินเฟ้อมันเริ่มขึ้นแต่นั่นก็ยังไม่สามารถทำให้แก้ไขปัญหาของค่าเงิน เยนเทียบดอลลาร์สหรัฐนั้นร่วงลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าที่พูดถึงก็เพราะเช้าวันนี้เนี่ยนะครับแปดพฤศจิกายนปรากฏว่าเงิน เยนเทียบกับสกุลสำคัญเช่นยูโรดอลลาร์สิงคโปร์วอนเกาหลีใต้แม้แต่สกุลในอเมริกาใต้ ร่วงเทขายอย่างหนักเลยครับเรามาดูกันนะฮะยกตัวอย่างเช่น เงินเยนเทียบกับยูโร ลงไปแตะหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดต่อยูโรฮะกลายเป็นเงินเยนเทียบยูโรที่อ่อนค่ามากที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปี สอง เดือนกว่าหรือตั้งแต่สิงหาคมปี สองพันแปด เอาพูดง่ายๆฮะใครตอนนี้นะครับที่เทียบกันระหว่างเยนกับยูโรเนี่ยคุณไม่เคยเห็นเงินเยนต่อยูโรอ่อนค่าที่สุดตั้งแต่เกิดวิกฤตอะไรฮะเศรษฐกิจล่มสลายของอเมริกาปี สองพันแปด หรือเศรษฐกิจแฮมเบอร์เกอร์นี่สกุลหนึ่งนะฮะต่อมาครับเมื่อเอาเยนไปเทียบกับวอนเกาหลีใต้ปรากฏว่าลงอ่อนค่าต่ำสุดในรอบ ยี่สิบห้า ปี เก้า เดือนกว่าหรือนับตั้งแต่มกราคมปี สองพันแปด ก็เหมือนกัน ใครที่ถือเยนเทียบกับวอนเกาหลีใต้ตอนนี้มันอ่อนค่าลงต่ำสุดตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจแฮมเบอร์เกอร์สถาบันการเงินในอเมริกาล่มสลายเมื่อปี สองพันแปด นี่สองสกุลแล้วนะฮะต่อมาครับเยนเทียบกับดอลลาร์สิงคโปร์โอ้โหอันนี้น่าตกใจเลยครับเพราะว่าเยนเทียบดอลลาร์สิงคโปร์ลงมาแตะระดับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ต่อดอลลาร์สิงคโปร์กลายเป็นเงินเยนเทียบดอลลาร์สิงคโปร์ที่อ่อนค่ามากที่สุดในรอบ สามสิบแปด ปีฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เป็นต้นมา นี่คือประมาณ ใกล้ๆกับตอนที่สิงคโปร์เนี่ยนะฮะ คือ มันเป็นเรื่องปรากฏการณ์ที่เหลือเชื่อจริงครับว่าทำไมตอนนี้เนี่ยเยนถึงเทียบกับทุกสกุลโดยเฉพาะในอาเซียนหรือในยุโรหรือในยูโรเนี่ยถึงได้อ่อนค่าขนาดนี้เอาไม่พอผมเทียบให้อีกหนึ่งสกุลนะฮะ เยนเทียบกับดอลลาร์ออสเตรเลียปรากฏว่าร่วงลงมาเหลือเก้าสิบเจ็ดต่อดอลลาร์ออสเตรเลียกลายเป็นเยนเทียบดอลลาร์ออสเตรเลียต่ำสุดในรอบสี่เดือนหรือตั้งแต่กรกฎาคมที่ผ่านมาทั้งหมดเกิดขึ้นภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ เกิดอะไรล่ะทีเนี้ย ทำไมถึงไม่ถือเยนกันขนาดนั้นทำไมถึงมีแต่ทิ้งเยนกันขนาดนี้นะครับก็เพราะเหตุนี้ครับขณะนี้เนี่ย หลังจากที่เยนกับดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับเจอศึกเทขายเททิ้งอ่อนค่าลงมาเพราะว่าส่วนห่างของดอกเบี้ยมันมันกว้างมากถูกไหมฮะแต่ถ้าเราจะเทียบเช่นดอกเบี้ยของยูโรโซน ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าดอกเบี้ยยูโรโซนตอนนี้เป็นอัตราดอกเบี้ยที่สูงที่สุดในรอบสิบห้าปีและตรึงมาสองรอบแล้วนะฮะขณะเดียวกันดอกเบี้ยของเกาหลีใต้ตอนนี้ก็ถูกตรึงมาแล้วและเป็นดอกเบี้ยที่ห่างจากทองของญี่ปุ่นอยู่พอสมควรเหมือนกัน นั้นโดยหลักเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยแบงก์ชาติยูโรดอกเบี้ยแบงก์ชาติเกาหลีใต้ดอกเบี้ยแบงก์ชาติของออสเตรเลียและดอกเบี้ยแบงก์ชาติของสิงคโปร์เนี่ยมีส่วนห่างส่วนต่างจากทางด้านของเงินดอกเบี้ยของญี่ปุ่นเนี่ยมาก เป็นรองจากส่วนต่างของดอกเบี้ยอเมริกากับดอกเบี้ยญี่ปุ่น ประเด็นที่สองตอนนี้อเมริกาส่งสัญญาณครับว่าเริ่มตรึงดอกเบี้ยและในตลาดเชื่อว่าจะตรึงถึงสามรอบตอนนี้นักลงทุนที่เก็งกำไรในเรื่องของการที่หาส่วนต่างของความแตกต่างของค่าเงินเยนกับสกุลอื่นๆที่ไม่ใช่ดอลลาร์สหรัฐจึงโยกกลยุทธ์ในการลงทุนไปหาอะไรครับสกุลเงินอื่นๆในทุกภูมิภาคทั่วโลกเมื่อเทียบกับเยนและยังมีช่องว่างของดอกเบี้ยให้เล่นอยู่นี่คือปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้น ผมถึงบอกท่านผู้ชมครับว่าในปีนี้จริงๆเริ่มตั้งแต่ตอนปีที่แล้วและปีนี้และดีไม่ดีจะไปถึงปีหน้าเนี่ยนะครับหนึ่งในสงครามทางเศรษฐกิจคือสงครามอัตราแลกเปลี่ยนโดยมีดอลลาร์สหรัฐเป็นหัวหอกใหญ่ที่สุดและทำให้ทุกสกุลของทั่วโลกมีอัตราความผันผวนในช่วงของการอ่อนค่าเมื่ออย่างที่เกิดขึ้นแม้แต่บาทไทยในช่วงที่ผ่านมานะครับทีนี้การเตือนของเขาหรือว่าสัญญาณนี้เราจะได้เห็นว่าเงินเยนเทียบสกุลอื่นๆจะอ่อนค่าลงต่อไปไหมคำตอบคือใช่ และยังไม่สุดเพียงแค่นี้ครับนะฮะนี่เป็นเขาเรียกว่าวิสัยนะครับหรือว่านิสัยของทางด้านนักลงทุนที่เขาจะมุ่งหาผลตอบแทนที่ดีที่สุดในทุกเครื่องมือของการลงทุนว่าเขาก็ไม่ได้นะครับมันเป็นอาชีพเขาจริงๆนะฮะแล้วก็ดูต่อครับว่าแล้วสิ่งที่เขาเตือนต่อเนี่ยนะครับก็คือว่ารอบใหม่ที่จะว่ากันก็คือในปีหน้าว่าเยนเทียบดอลลาร์สหรัฐนั้นยังจะลงต่อถึงระดับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าต่อดอลลาร์สหรัฐจริงหรือไม่จริง อันนี้น่าน่าห่วงเหมือนกันนะฮะนั้นถ้าหากว่าจะลงต่อในปีหน้าเดี๋ยวผมจะได้ว่าเรื่องนี้กันต่อว่านั่นหมายความว่าในปีหน้าเนี่ยสัญญาณของการพักดอกเบี้ยช่วงปลายปีของธนาคารกลางสำคัญทุกแห่งทั่วโลกกำลังเตรียมพร้อมเพื่อขาขึ้นรอบต่อไปใช่หรือไม่ใช่อ่านี่นะครับเป็นเรื่องที่ต้องตามกันนะครับท่านผู้ชมครับถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเพราะว่ามีคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของส่งออกนำเข้าอยู่ตลอดเวลานะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมนั้นติดตามกันนะฮะ